สมุนไพรหน้าบ้านนะครับ หรือปลูกไว้ข้างๆบ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ สวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พาพี่น้องครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาชมสมุนไพรที่ผมปลูกไว้ ข้างๆบ้านนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องต้นอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ เป็นต้นมะขามป้อม มะขามป้อมยักษ์นะครับ หาดูยากนะครับ ที่ผมปลูกไว้เมื่อ ประมาณ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาดูว่าต้นเขาใหญ่ขนาดไหนนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ พี่น้องดูนะครับ เป็นมะขามป้อม นะครับ มะขามป้อมยักษ์นะครับ ลูกนี้ใหญ่มาก ก็ เท่ากับ หัวแม่เท้าเลยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูชัดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับ พี่น้อง เรามาปลูกมะขามป้อม เอาไว้หน้าบ้านนะครับ วิตามินซีสุดยอดเลยนะครับมะขามป้อม นี่นะครับ พี่น้องมาดูโคน ปลูกได้สิบห้าปี นะครับ พูดถึงลำต้นเป็นลำต้นที่แข็งแรงมาก นะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องมีที่ว่างเปล่าก็สามารถปลูกได้นะครับ แต่เขาไม่ได้ให้ร่มเงาเหมือนกับต้นมะม่วงหรือต้นอื่นๆนะครับ เนื่องจากว่า ใบเขาจะเล็กนะครับ ใบมะขามป้อม ทีนี้เขาก็บังแดดไม่ค่อยได้นะครับ พี่น้อง นะครับ ก็เป็นสมุนไพร ชั้นนำนะครับ ปลูกไว้ ยิ่งโตไปก็ยิ่งให้ผลผลิตเยอะนะครับ พี่น้องครับ ปลูกครั้งเดียว กินได้ตลอดชั่วลูกชั่วหลานนะครับมะขามป้อม เขาได้เป็นแล้วตายยากนะครับ เพราะว่ารากเขาอยู่ลึกนะครับ พี่น้องครับ ทีนี้พี่น้องต้องการมะขามป้อมไปปลูกก็ หาดูนะครับในตลาดนัด หรือใน เรือนเพาะชำที่เขาขายกล้าไม้นะครับ จะมีมะขามป้อมหลายๆสายพันธุ์ นะครับ พี่น้องมาขาย และพี่น้องก็หาซื้อไปปลูกได้นะครับ อาต้นนี้ผมซื้อมาก็ยี่สิบบาทเองนะครับ พี่น้อง ไม่แพง แต่ปลูกนี่ต้องใช้เวลานะครับ นี่แหละครับสิบห้าปี เพราะว่าผมกินมะขามป้อมตลอดนะครับไปไหนมาไหนหาว่าเห็นขายก็ต้องซื้อมานะครับ มาแช่ตู้เย็นไว้กิน รสชาติของมะขามป้อม จะเปรี้ยว นิดหนึ่งนะครับนอกรสชาติจะบอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่น้องหากว่าได้กินดูจะรู้นะครับ แต่สิ่งที่รู้ชัดเจนก็คือเวลากินมะขามป้อมแล้วน้ำลายจะไหล แล้วก็กินน้ำจะอร่อยนะครับกินน้ำอร่อยมากนะครับ นี่คือลักษณะเด่นของมะขามป้อมนะครับ ส่วนรสชาตินั้นเป็นรสชาติที่ เปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ รัศมี ประมาณเกือบเกือบหนึ่งฟุตนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นยังไงพาพี่น้องมาชมมะขามป้อมแล้วนะครับพี่น้อง พี่น้องเสิร์ชดูใน Google นะครับว่ามะขามป้อมสรรพคุณใช้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ปลูกไว้หน้าบ้านหลังบ้านข้างๆบ้านก็ได้นะครับเอาไว้ลูกหลานกิน ปลูกตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลานานนะครับ ก็จากช่องสุดาฟาร์มมีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ